อ่ะโอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบอยเซโดที วันนี้ผมก็มา test ว่าภาพมันชัดหรือเปล่านะ แล้วก็จะมารีวิวเกมด้วยนะ นั่นก็คือเกม วันนี้ผมรีวิวสองเกมนะ เกมแรกขอเป็นเกมซอฟต์แวร์ ผมเล่นมาตั้ง เมื่อกี่ปี หก ปออีปีนะครับ เล่นมาตั้งสี่ขวบ จนถึง ดูกันเลย นะครับ ว่าผมมีกุญแจเท่าไหร่ เงินเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าผมโป ผมไม่ได้โป ไม่ว่าวันเล่นตั้งหกปี คนไหนจะไม่เทพก็บ้าแล้ว ผมใช้ไอ้ตัวเนี้ย เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวไปรับกุญแจกัน คงเห็นแล้วใช่ไหม เห็นเงินผมหรือยัง เห็นแล้วก็อึ้งเลยสินะ แล้วก็กุญแจ คุณ ผมเติมด้วยนะลืมบอก ก็ได้ตังเยอะเนี่ยกุญแจเนี่ยโอ้สเปรย์เงิน เนี่ยผมอยากได้เนี่ย ถ้าเรื่องตัว ผมก็ได้หมดแล้วล่ะ แต่ว่าเหลือพวกนี้ ผมไม่ค่อยเปิดกล่องก็เลยไม่ได้เนี่ย ผมไม่ค่อยเปิดกล่องได้แค่อีตัวนี้ เสื้อผ้า
ไปอาบน้ำมาจ้อย บ่อยากสิเขาก็บ่ลงไปกินน้ำเขา เขากินหมดละ
เสื้อตัวนี้ นี่ก็เอามา มีอะไรเอามาให้หมดเลย เอลซ่าด้วยนะ เราซื้อให้หมด กุญแจผมไม่หมดหรอก อย่าพึ่ง ถ้าอันนี้ก็จะบอกว่าได้หมดยังก็ หมดละ แต่ว่ายังไม่ซื้อพวกนี้ คือเหยียดไม่อยากซื้อ ไม่ค่อยได้เล่น ถึงสิ ยังไม่เล่น แดกคูล่า นะครับ ซื้ออะไรให้มันหมดเนี่ย ชุดเนี่ย ผมไม่กลัวหมด หมดเติมใหม่ก็ได้ เป็นไงคนเล่นมาตั้งหกปี ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าแต่พวกนี้ ไม่ค่อยเปิดก็บอก ผมจะใช้ เอซ่านะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็ได้กุญแจใหม่ แต่ว่าต้องซื้ออันนี้ให้หมด ถึงจะได้สเปรย์ทอง เฮ้ย อันนี้ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะพาเล่น สเก็ตอันนี้กัน เริ่มเลย นี่นะครับ มัว โคตรเทพนะ บอก อะไรมาก โคตรไวนะบอกได้เลย เหมือนกับสายฟ้าแลบเลย รวมกับตัว ตัวนี้โดด มันไม่ได้เป็นเพราะ มันเป็นเพราะสเก็ตบอร์ดตังสเก็ตไอดี โอ้ตายจำไม่ใช่นะไม่ใช่ นะครับ เมื่อไม่รีรอ ก็จะรีวิวเลย นะ Clash of Clans อันนี้มันคลิปทดสอบว่าภาพชัดหรือเปล่านะ วันนี้ก็ลงให้ตั้ง จะลงคลิปนี้ด้วยนะ
จะลงคลิปไหน
แล้วก็ รอแป๊บหนึ่ง ขอตัดคลิปตอนนี้มันเข้าได้เลยนะครับ โอเคครับมาละบ้านโดนบึ้มไป ไม่เป็นไรไม่เสียดายอยู่แล้ว หาใหม่ได้ หาใหม่ได้ บู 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 นะครับ เก็บดี โอ้ย เต็มเลยครับ อันนี้ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นนะ ไม่ได้เล่นถึงปี ก็ใครว่าผมเล่นถึงปีก็อย่ามาว่า เล่น โอ้นี่ยกเลิกก่อนไม้หักโอเค ไม้หักก่อน มาทำงานอันนี้ให้เสร็จเนี่ย โอ้ใช้เลยเกิน ขอให้มันเลเวลสี่กับเพื่อน วันนี้วันหนึ่งถึงจะเสร็จ เลย เรายังจะไม่ไปบุกบ้านเขา เนี่ย อ๋อเนี่ยฐานมัน มันมีแคนแล้ว เดี๋ยวผมพาไป วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวแคสให้ดู อยากโหลดมาเล่นก็เล่นได้นะ พิมพ์เลย Cry of Can นะ แต่ต้องอัพอันนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ย มีพลุด้วย บ้านเลเวลสี่ เงินอยู่ในบ้านก็จะเก็บได้เพิ่มขึ้น เนี่ยนะครับ จะซื้ออะไรก็ซื้อได้ ขอแค่ว่าคุณมีตังค์คุณก็ซื้อได้ ผมอยากได้บอสคิง นี่ เอ๊ะตัวนี้มันสามารถหายตัวได้ ผมอยากได้ป้อมปืนอันนี้มาก ถ้าซื้อมาไว้จะดีมาก ซื้อมาไว้ตรงนี้ เนี่ย เนียนเนียนเนียน แล้วใครจะมาอีก เนียนเนียนเนียนเอามาไว้ตรงนี้ เนี่ย เนียน พวกเขาจะมองไม่เห็นนะครับแต่เรามองเห็น ต้องตัดต้นไม้ออกด้วย เก็บ แค่ครับถ้าจะไปบุกบ้านเขาก็ คลิกอันนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย ที่ผมกดให้ดูเนี่ย คลิกแล้วก็กด Attack เลยนะครับ ผมก็เล่นมาได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ได้ประมาณหกด่าน อันนี้เล่นเพื่อคิวนะครับ เล่นคิวฐาน เนี่ยเป็นแบบนี้ เอ๊ะบ้านนี้ดูแล้ว เนี่ยก็เป็นแบบนี้ นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กด เอ้ย กดไลค์ ถ้าชอบมากก็กดแชร์นะ ก็จะ ไม่เป็นคนนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ